ตอนที่สามร้อยสาม พันธมิตร หลังจากเดินออกไปหญิงสาวก็ไม่เดินกลับมาที่ด้านในของถ้ำอีก เจี้ยนเฉินที่เปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าชุดใหม่เสร็จแล้วยังหน้าแดงอยู่ เขารู้สึกอายมากถึงระดับที่รู้สึกโกรธเล็กน้อย เขาไม่คิดว่าหญิงสาวจะไร้มารยาทและเดินเข้ามาโดยที่ไม่ส่งเสียง ถ้าไม่ใช่เพราะปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็ว เจี้ยนเฉินก็จะสันนิษฐานว่านางไม่รู้สึกละอายเลยที่เห็นร่างเปลือยเปล่าของเขา ถ้าหญิงสาวรู้ว่าเจี้ยนเฉินคิดอะไรอยู่ นางคงอยากกดหัวเขาให้จมน้ำ หลังจากสวมใส่เสื้อผ้าเจี้ยนเฉินก็เดินออกจากถ้ำเขาพบว่านางยืนหันหลังอยู่ไม่ไกลจากจุดนั้น แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นใบหน้าของนาง แต่เจี้ยนเฉินก็สามารถเห็นลำคอทั้งสองด้านของนางเป็นสีแดง ซึ่งหมายความว่าแก้มของนางคงแดงก่ำเช่นกัน หลังจากที่หญิงสาวเห็นเขาเปลือยกายในขณะที่เขาอาบน้ำ มันก็ยากสำหรับเจี้ยนเฉินที่จะไม่รู้สึกอายเขามีสีหน้าจริงจังขณะที่เขาพูดออกมาว่า เฮ้เจ้าหยาบคายมากเจ้าเดินเข้ามาโดยไม่มีเสียงและยังมาแอบดูข้าอาบน้ำได้อย่างไร ไม่กี่ปีก่อนหลังจากที่เขาได้เห็นร่างเปลือยของหญิงสาวคนนี้โดยบังเอิญ เขาก็มีปัญหามากมายตอนนี้หญิงสาวแอบย่องเข้ามาอย่างเงียบๆในขณะที่เขาอาบน้ำนี่เป็นโอกาสที่เจี้ยนเฉินจะต่อว่านาง ในตอนแรกหญิงสาวคนนั้นอายมากแต่เมื่อนางได้ยินว่าเจี้ยนเฉินบอกว่านางแอบเข้าไปดูเขาอาบน้ำใบหน้าที่แดงของนางก็ฉุนเฉียวขึ้นมาทันที นางไม่รู้สึกละอายใจอีกต่อไปนางหันกลับมามองเขา ใครบอกว่าข้าแอบดูเจ้าอาบน้ำ เจ้ามีตาหรือไม่ อัญญประกาศคู่ เจี้ยนเฉินพูดไม่ออกในตอนนั้นเขาไม่อยากให้น้ำเข้าตา เขาจึงปิดตาดังนั้นเขาจึงไม่เห็นร่างของหญิงสาว อย่างไรก็ตามเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของนาง เขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าดวงตาทั้งสองของข้าสามารถมองเห็นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เจ้าบ้าเจ้ามันคนชั่วช้าเจ้ารู้สึกอับอายบ้างหรือไม่ ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อยเดิมทีถ้ำนั้นก็เป็นของข้าข้าใจดีมากที่อนุญาตให้เจ้าอยู่ที่นั่นตอนนี้ เจ้าเองที่อาบน้ำโดยที่ไม่บอกข้า มันเป็นความผิดของเจ้าตั้งแต่แรก อย่ามาโทษข้า หญิงสาวคนนั้นโต้กลับอย่างฉุนเฉียวเพื่อรักษาเกียรติของนาง ก่อนที่เจี้ยนเฉินจะพูดแย้งนางได้ นางพยายามจนชนะการโต้เถียงก่อน มีคนอื่นสร้างถ้ำนี้ขึ้นมามันกลายเป็นของเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจี้ยนเฉินถามด้วยความสับสน ถ้ำนี้ไม่มีเจ้าของแต่เนื่องจากข้าเป็นคนแรกที่เข้ามา ดังนั้นข้าก็ควรเป็นเจ้าของถ้ำ หญิงสาวพูดอย่างมั่นใจนางถนัดในด้านการโต้เถียงเป็นพิเศษ เจี้ยนเฉินไม่เชื่อคำพูดของนางและเขาก็เดินออกมาโดยพูดไม่ออก เขารู้ว่าถ้าเขาทะเลาะกับนางต่อ เขาจะต้องแพ้แน่นอนมีคนไม่มากนักที่แข็งแกร่งกว่าเขาที่เขาไม่สามารถฆ่าได้ อย่างไรก็ตามการถกเถียงเป็นเรื่องที่แตกต่างกัน นางแย้งทุกคำพูดของเขานางแทบไม่มีตรรกะอะไรเลยนางเป็นคนที่ประหลาดและดื้อด้าน หญิงสาวสามารถพูดได้ว่าหนึ่งคือสองและสองคือสามและนางจะมีความมั่นใจในตัวเองมาก เหตุผลไม่ใช่สิ่งที่ตรงกับนางและคำพูดที่เจี้ยนเฉินพยายามเถียงนาง นางก็เอาชนะจนได้ เจ้า เจ้าชนะ เจี้ยนเฉินพูดด้วยความโกรธเขาไม่ได้วางแผนที่จะปล่อยให้นางชนะ แต่ใครจะจินตนาการได้ว่าแม้แต่สองประโยคในเวลาต่อมา นางก็ตอบกลับจนเขาไม่มีโอกาสชนะ ข้าเคยเห็นร่างกายของเจ้าและตอนนี้เจ้าก็ได้เห็นร่างของข้า แต่ข้าก็ช่วยชีวิตเจ้าไว้ได้อย่างนี้ก็ถือว่าหายกันในอนาคตถ้าข้าเป็นหนี้เจ้าก็ขอให้บอก หลังจากพูดจบเจี้ยนเฉินก็เริ่มเดินจากไปโดยไม่มองย้อนกลับไปมอง เจ้าโกง เมื่อได้ยินเจี้ยนเฉินบอกว่าเขาเคยเห็นร่างของนาง หญิงสาวก็ลุกลี้ลุกลนทันทีนางหน้าแดงก่ำเมื่อคิดย้อนถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น ใบหน้าที่สวยงามของนางขึ้นสีในตอนแรกนางอารมณ์ดีที่เถียงชนะเจี้ยนเฉินแต่เมื่อได้ยินแบบนี้นางทั้งอายและโกรธมาก ใครบอกให้เจ้าช่วยข้าล่ะ ข้าไม่ได้ขอถ้าไม่ใช่เพราะข้าขัดขวางสมบัติผนึกภูเขาไว้ เจ้าคงถูกทุบเป็นชิ้นๆนานแล้ว หญิงสาวพูดอย่างโกรธเคืองขณะพยายามหาทางเอาชนะเขา เจี้ยนเฉินหยุดเคลื่อนไหวทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น สถานการณ์เป็นเหมือนที่นางพูดถ้าไม่ใช่เพราะนางใช้ธนูสุริยันจันทราเพื่อควบคุมผนึกภูเขา เขาจะไม่สามารถหนีจากผนึกภูเขาได้เลย เขาไม่ต้องการพูดเช่นนั้นกับนาง ดังนั้นเขาจึงเดินออกไป ในขณะนี้หญิงสาวได้ตระหนักว่าบาดแผลของเจี้ยนเฉินหายสนิทแล้วและเขากลับมาเป็นปกติ หญิงสาวตะลึงงันนางไม่เข้าใจว่าเจี้ยนเฉินสามารถหายดีจากอาการบาดเจ็บของเขาในระยะเวลาอันสั้นได้อย่างไร เทเจ้าทึ่งเจ้าหายเร็วขนาดนั้นได้อย่างไร หญิงสาวถามจากข้างหลังด้วยความโกรธ ดวงตาที่สดใสของนางเต็มไปด้วยความอยากรู้ขณะที่จ้องมองเขา ข้ามีโอสถดี เจี้ยนเฉินไม่ต้องการที่จะตอบคำถาม แต่การหลีกเลี่ยงคำถามนั้นจะทำให้หญิงสาวยืนหยัดในการค้นหาความลับของเขามากยิ่งขึ้น เพื่อขจัดคำถามและข้อสงสัยของนาง เขาจะต้องคิดอย่างรอบคอบด้วยเหตุผล หลังจากนั้นเจี้ยนเฉินก็เดินไกลออกไปและเกือบจะพ้นสายตาของหญิงสาว เมื่อเห็นด้านหลังของเจี้ยนเฉิน หญิงสาวรู้สึกไม่แน่ใจเล็กน้อย หลังจากกัดริมฝีปากล่างนางจึงตะโกนออกมาดังๆ หยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าทึ่งเจ้าจะไปไหน อัญญประกาศคู่ นางรีบวิ่งตามเจี้ยนเฉินไปเขาไม่หันหลังมามองนางเลยเขาพูดอย่างใจเย็นว่า ทำไมเจ้าถึงตามข้า อัญญประกาศคู่ เขาใครตามเจ้าล่ะ หญิงสาวกับพริบตา เจ้าข้าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลชีไปสองคนดังนั้นจึงไม่มีทางที่พวกเขาจะปล่อยเจ้าไป ชีเซียงกรานมีม่านพลังป้องกันและสมบัติผนึกภูเขา เจ้าคงไม่สามารถสู้กับเขาได้ถ้าเจ้าไม่อยู่กับข้าเจ้าจะไม่มีทางมีชีวิตรอดหากชีเซียงกรานจับตัวเจ้า เจ้าต่างหากคือคนที่กลัว เจี้ยนเฉินกล่าว หญิงสาวหรี่ตา ข้าไม่กลัวอะไรเจ้าทึ่งอย่าพูดโกหกอีกไม่เช่นนั้นข้าจะทุบเจ้าเป็นชิ้นๆ หากไม่ใช่เพราะคันธนูเจ้าก็คงสู้ข้าไม่ได้และถึงแม้เจ้าจะมีคันธนูเจ้าก็จะไม่สามารถเอาชนะข้าได้ เจี้ยนเฉินเกือบจะดูเหมือนจะลืมเกี่ยวกับสถานะของเขาและพูดด้วยน้ำเสียงที่ไร้อารมณ์ที่เขามีมาก่อนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดก็เกิดขึ้น เจ้า หญิงสาวคนนี้ฉุนเฉียวมากตอนนี้หน้าอกของนางแน่นเกร็งด้วยความโกรธแต่นางไม่สามารถพูดอะไรได้แม้จะอยู่ในสภาพที่บาดเจ็บเจี้ยนเฉินก็ยังสามารถฆ่าเซียนปฐพีจากตระกูลที่ได้สองคนในเวลาสั้นๆก่อนที่จะต่อสู้กับชิเซียงกรานเขาแข็งแกร่งกว่านางอย่างแน่นอน ในความเงียบหญิงสาวก็เริ่มสงบลงก่อนที่จะพูดออกมาอย่างไม่เต็มใจว่าเจ้าก็เห็นความแข็งแกร่งของชิเซียงกรานด้วยตัวเองมาแล้วด้วยม่านพลังของเขาเจ้าไม่มีทางทำร้ายเขาได้สำเร็จนอกจากนี้เขามีพลังที่จะใช้สมบัติผนึกภูเขาเมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการ ถ้าเราคนใดคนหนึ่งเจอเขาตามลำพัง เราคงบาดเจ็บสาหัสหรือตายไปอย่างแน่นอน ธนูสุริยันจันทราของข้าสามารถขัดขวางที่เซียงกรานและควบคุมสมบัติผนึกภูเขาได้ และเจ้าก็สามารถจัดการกับคนของเขาได้ นี่เป็นวิธีเดียวที่เราจะเอาตัวรอดจากเขา หญิงสาวไม่ได้เสียหน้าหลังจากที่พูดแบบนั้นแต่วิธีที่นางพูดอย่างชาญฉลาดนั้นได้เน้นย้ำว่านางต้องการร่วมมือกับเขามากแค่ไหน เจี้ยนเฉินหยุดคิดแล้วพยักหน้าเห็นด้วยกับแผนของนาง หลังจากสังหารผู้เชี่ยวชาญสองคนของตระกูลที่พวกเขาจะไม่ให้อภัยเขาแน่นอนม่านพลังของที่เซียงกรานนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่ธนูสุริยันจันทราจะทำลายได้เพียงลำพัง และปราณกระบี่สีม่วงฟ้าก็ไม่เพียงพอที่จะทำลายม่านพลัง เจี้ยนเฉินจึงไม่มีทางเลือกที่เซียงกรานไม่สามารถควบคุมได้เขาซ่อนตัวอยู่หลังม่านพลังเขาสามารถใช้สมบัติผนึกภูเขาเพื่อโจมตีอย่างไม่ลดละ ในเวลานั้นถ้าหญิงสาวไม่ได้ใช้ธนูสุริยันจันทราตอบโต้สมบัติผนึกภูเขาไว้ เขาคงไม่สามารถหนีออกมาได้ง่ายๆแม้ว่าเขาจะวิ่งหนีจากมันเขาก็คงต้องเสียเวลาทั้งวันวิ่งหนีจากชิเซียงกราน สมบัติของชิเซียงกรานทำให้เจี้ยนเฉินไม่มีทางเลือก แต่หากสมบัตินั้นไม่ได้อยู่ในมือของชิเซียงกราน เจี้ยนเฉินก็ไม่ได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งอะไร การถูกตามล่าและถูกฆ่าโดยคนที่เขาไม่เห็นว่ามีค่า มันจะเป็นความอัปยศที่เขาทนไม่ได้ ดังนั้นการรวมกลุ่มกับผู้หญิงคนนี้จะเป็นแผนการที่ดี เจี้ยนเฉินและหญิงสาวยังคงเดินทางต่อไปในความเงียบ พวกเขาไม่พูดคุยกันเลยไม่มีการแนะนำตัวใดๆต่างคนต่างก็ไม่มีใครรู้ชื่อของอีกฝ่าย ในใจพวกเขาราวกับว่าอีกฝ่ายไม่มีตัวตน บนท้องถนนเมื่อคู่แข่งหลายคนเห็นว่าเจี้ยนเฉินอายุน้อยแค่ไหนและหญิงสาวที่อยู่ข้างเขานั้นสวยงามเพียงใด พวกเขาก็แปลกใจมากก่อนหน้านี้มีชายสองคนที่ยังไม่ใช่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้วยซ้ำและเซียนปฐพีหลายคนดูถูกเจี้ยนเฉินอย่างชัดเจน ส่วนใหญ่พวกเขาถูกเจี้ยนเฉินแทงทะลุคอด้วยกระบี่ ในขณะที่ร่างของหญิงสาวตัวเล็กๆที่สวมชุดสีเหลืองฆ่าพวกระดับล่างหมดหลังจากที่พวกเขาพูดหยาบคายโดยที่ไม่ให้เกียรตินาง นางยิงทะลุเซียนปฐพีคนหนึ่งด้วยธนูสุริยันจันทรา เขาจึงตกตายอย่างน่าสังเวช นางเป็นหญิงสาวที่ดูเด็กและไม่หวาดกลัวสิ่งใดแม้จะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเจี้ยนเฉินที่สงบนิ่งอยู่เสมอท่าทีของนางก็ยังคงเหมือนเดิมในระหว่างการฆ่าแต่ละครั้งนางปล่อยลูกศรออกไปอย่างมั่นคงเรื่องนี้ทำให้เจี้ยนเฉินแอบชื่นชมนางสำหรับลูกสาวของตระกูลที่ร่ำรวยที่จะทำสิ่งนี้ได้เป็นเรื่องยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้านางเป็นลูกสาวสุดห่วงตัวน้อย ครึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วขณะที่เจี้ยนเฉินและหญิงสาวเดินทางโดยไม่ได้เจอกับชิเซียงกรานตอนนี้พวกเขาเดินทางไกลออกมาจากภูเขาหัวโล้นและตอนนี้อยู่ในภูเขาที่เต็มไปด้วยหญ้าทุกที่ ในช่วงเวลานี้เจี้ยนเฉินและหญิงสาวยังคงเมินเฉยต่อกันพวกเขาไม่ค่อยสนทนากันหรือพูดอะไรกันเลยสิ่งเดียวที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงคือในช่วงครึ่งเดือนหลังทั้งคู่ได้รับผลกำไรมากมายแต่ละคนได้ป้ายนับพันหลังจากฆ่าเซียนปฐพีไปหลายคนแม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษบางคนที่พวกเขาฆ่าก็ยังมีป้ายอย่างน้อยห้าสิบอัน เหลือเพียงเดือนเดียวและอีก สองสาม วันก็จะถึงสำหรับรอบแรกในช่วงเวลาสั้นๆนี้ป้ายทั้งหมดจะถูกรวมกันในหมู่เซียนปฐพีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษจำนวนน้อยมากที่สามารถรักษาป้ายไว้ได้ ขณะที่เจี้ยนเฉินและหญิงสาวกำลังปีนขึ้นไปบนเนินขนาดใหญ่พวกเขาก็ได้ยินเสียงต่อสู้เมื่อมองไปทางต้นกำเนิดเสียงเขาจะเห็นชายคนหนึ่งที่มีพลังเซียนธาตุลมล้อมรอบร่างกายของเขาซึ่งเขากำลังต่อสู้กับเซียนปฐพีสองคนไม่ไกลจากพวกเขามากนักมีร่างที่โชกเลือดอยู่บนพื้น ธาตุลมที่เกิดจากเซียนปฐพีนั้นแข็งแกร่งมากเขาสามารถต่อสู้กับเซียนปฐพีสองคนด้วยตัวเขาเองอีกทั้งเขายังชนะอย่างช้าๆทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บมากจนทำให้เสื้อผ้าของพวกเขาย้อมด้วยสีแดงด้วยเลือดสดส่วนเซียนปฐพีธาตุลมกลับไม่มีรอยขีดข่วนเลย ด้วยจิตใต้สำนึกเจี้ยนเฉินมองไปที่ที่ถูกโจมตีซึ่งนอนอยู่เขาสามารถมองเห็นร่างกายซึ่งดูคุ้นตาเขาในทันทีหลังจากเพ่งดูอย่างละเอียดดวงตาของเจี้ยนเฉินก็เปิดกว้างในทันทีประกายอันตรายปรากฏขึ้นทันทีที่ดวงตาของเขาเบิกกว้างเขาก็รู้สึกกระหายเลือด